สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวงานที่วัดบุ่งยางนะคะ เป็นการฉลององค์กฐินค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะมีการทอดกฐินกันนะคะ แล้วเขาก็จะมีการฉลองก่อนหนึ่งวัน ไปดูกันค่ะว่าภายในงานเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ ไปกันเลยจ้า อ๋อเขามีจุดที่ขายกระทงด้วยนะคะ แสดงว่าเขาลอยกระทงกันด้วยนะคะเนี่ย มีราคา ยี่สิบ บาท สามสิบ บาทค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปเดินดูตรงที่เขารำวงย้อนยุคนะคะ เสียงเพลงน่าสนุกมากเลยค่ะ โอ้โห ลำโพงแสงสีเสียง น่าเร้าใจจริงๆค่ะ คึกคักดีไหมคะทุกคน รำวงย้อนยุคของชาวบ้านนะคะ ก็จะเป็นสีสันของงานค่ะ ทำให้ทุกคนไม่เหงานะคะ ร่วมสนุกกันได้ แล้วคนที่ร้องเพลงไม่ใช่นักร้องนะคะ เป็นแขกรับเชิญค่ะ เสียงก็จะหลงๆหน่อยนะคะทุกคน
นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไม่ได้ดีแล้วคงไม่มาผิดหวัง เขานั่งคงแง่ง่ายเหลือนั่งกว่าเสือเที่ยวเที่ยวยาว
รักเดินวนมาตรงนี้อีกแล้วค่ะ รักชอบตรงนี้ค่ะ ลำโพงสีสวยดี เยอะดีสีสันแวบๆๆๆเข้าตาดีจังเลยค่ะ
นึกไว้แล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวทำให้คนเบี้ยวคน ลวงให้เรามองมนในหรือใจ พอดังก็ลุกลา
ขอขอบคุณนะครับคุณสกุณาเพชรวิลานะครับได้ของเราขอบคุณมากครับขอบคุณหัวใจนะครับขอให้รวยให้รวย
อ้าวช้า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 เบา
นะครับ
เดี๋ยวเราจะลองไปจับไข่มัจฉาดูนะคะ ว่าเราจะได้รางวัลอะไรนะคะ ลักชอบเสี่ยงโชคค่ะ ไปกันเลยค่ะ
รักของเราที่ไว้นำมาด้วยความจริงใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดี
บ้านน้องอยู่ฝั่งโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้ แล้วมาน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที เออลองดูสิ รักกันรักกัน บ้านน้องอยู่ฝั่งโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้ หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที ถือมา
ไข่พาโชคเต็มสระเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะเอาลูกไหนดี เดี๋ยวมาเลือกกันดูนะคะ
ไปฝันพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจ
อุ้ยลักใช้ไม้ไม่สะใจค่ะ แล้วเอามืองมเลยค่ะ งมค่ะ จับไข่ค่ะ จับไข่
สี่คนสี่คนว่ายน้ำข้ามคลองโอ้คลองข้ามคลองข้ามคลองที่ว่าห่างไกล น้ำมันมาลาที่ว่ายน้ำมาอยู่ความจำใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจในความรักเดียวบ้านน้องอยู่ฝั่งกันโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งกันนี้ แล้วมาน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักทีเออเออลองดูสิข้ามคลองรักกันรักกัน เออ อ้าวมาพิธีกรหมดรอบยัง อ้าวขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ หัวใจครับผมขอบคุณครับ
ไม่จำช้ำใจพัน คอยทุกวันแค่เพียงพันให้มันคอยนอนยังละเมอ เธอ อยู่ หนใด
มอไซค์ใครกุญแจหายมารับกับผมครับ แล้วคือเป็นเวสป้าหรืออะไร
เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันนะคะ ว่ารางวัลเราจะได้อะไรนะคะ ลุ้นกันเลยค่ะ
นะครับลูกกุญแจของท่านใดหายนะครับอ่าเป็นรถ
รางวัลที่เราได้นะคะ เป็นน้ำผลไม้นะคะ อ่า ลักซื้อทั้งหมด ห้าเบอร์ เบอร์ละสิบบาท ลักก็ได้น้ำผลไม้ ห้าขวด แต่ว่าเกิดเหตุการณ์เขาให้รางวัลมาสี่ ลักก็เถียงเอาอีกหนึ่งค่ะ ให้มันได้ห้าขวดค่ะ งานนี้เราไม่ยอมนะคะ เราเถียงกันจนได้ค่ะ เรารอเอาของเราก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราได้แล้วนะคะ
ต่อไปนี้เป็นของคุณพิเชษฐ์ชมชื่นนะครับ
แล้วเราก็จะพาทุกคนไปลอยกระทงกันนะคะ เราซื้อกระทงเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปค่ะ เดินตามลักมานะคะ ลักจะพาไปลอยกระทงค่ะ
พิเชษฐ์ชมชื่นนะครับขอบคุณด้วยหัวใจเลยนะครับห้ารอบ มาในจังหวะออฟฟิศกันเลยครับ ขอบคุณมากครับคุณพิเชษฐ์ชมชื่นนะครับห้ารอบ
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณที่อุดหนุน
เดินตามลักมาก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปแวะลำวงนะคะ เดินตามลักมาค่ะ ไปลอยกระทงกันก่อนจ้า เดินผ่านรถพอดีนะคะ เดี๋ยวเราขอวางน้ำผลไม้เราไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวจะหลงลืมวางไว้ไปทั่วเสียดายค่ะ นี่นะคะ กระทงที่รักซื้อมาค่ะ ราคา ยี่สิบบาทค่ะ สวยไหมคะ แต่เล็กไปหน่อยเนาะ
น้องวินนี่ไปอธิษฐานกับพระลักษณ์ด้วย
คนก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรารอก่อนค่ะ เดี๋ยวจะตกท่าน้ำกันไปหมดละ รอก่อนค่ะ
ซื้ออะไรซื้ออะไร
จุดธูปจุดเทียนก่อนจ้า
คุณป้า
มีเด็กหญิงวินนี่ทำหน้าทะเลนใส่หน้ากล้องด้วยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ หน้าทะเลนค่ะ ลมพัดค่ะทุกคน จุดเทียนไม่ติดสักทีเลยค่ะ ขออภัยในการล่าช้านะคะ ตอนนี้ก็รอคิวก่อนจ้า ถ้าน้ำยังไม่ว่างนะคะ คนลอยก็เยอะเหมือนกันค่ะ รอค่ะรอ นี่ค่ะ รักได้ที่ลอยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลอยกระทงแล้วค่ะ ทุกคนอธิษฐานไปพร้อมกันนะคะ เราลอยกระทงไปด้วยกันเลยค่ะ เดี๋ยวให้น้องวินนี่อธิษฐานก่อนนะคะ เราใช้กระทงอันเดียวกันค่ะ แต่ว่าอธิษฐานคนละอย่างจ้า รักจะรอแล้วนะคะ รอแล้วนะคะ ไปเลยค่ะ ไปเลย ไปอย่างเร็ว ลอยกระทงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับแล้วค่ะ ไว้เจอกับเราคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีนะคะทุกคน